สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันคะ
เราจะมา เป่าผมค่ะ
ใช่แล้ววันนี้น้องตั้งสระผมเรียบร้อยนะ แล้วก็พี่ให้ ยืม Dyson นะคะ เป็นไดร์เป่าผมเทพเนาะ มาลอง รีวิวกันดูนะ เดี๋ยว จะเริ่มจากตัวเป่าแห้งเลยนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้มันจะเป่า แห้งเร็วเป็นพิเศษใช่ไหมพี่เอ
ใช่
ใช่ไหมคะ พูดได้เลยค่ะ คลิปเขาคลิปที่บ้านเน้นเรียว
ใช้ได้เลยผมไม่ผมไม่เสียไม่พันกัน
อ่ามันจะเป่า อ๋อ อ่า ผมแห้งผมไม่เสียไม่พันกัน แล้วก็มีปรับระดับความร้อนเย็นได้ เดี๋ยวแม่จะทำอินเสิร์ตแยกให้ดูนะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูประสิทธิภาพกันก่อนเลยว่า ผม อย่างเป่าผมเด็กเนี่ยมันจะแห้งเร็วขนาดไหนนะจ๊ะทำมา เริ่มแล้วนะ เป็นไรคะ
แต่ก็สีค่ะ
อ่า อันนี้แม่ลองใช้โหมดแบบความเย็นนะทุกคนก็คือไม่ร้อนเนาะ
อืม
ลมมันคือมันแรงมากแรงแบบ
เสียงเหมือนพายุเลยอ่ะแม่
เสียงพายุแรงกว่าที่คิดเลยอ่ะ อืม เดี๋ยวเรามาลองปรับระดับความร้อนดูซิ ว่ามันจะร้อนขนาดไหน
อุ้ย
ปรับมาหนึ่งระดับ อ่า ก็ร้อน ไม่ได้
ไม่ได้ร้อนมาก
ไม่ร้อนมาก อืม
สบายจับได้
แต่ที่แน่ๆคือเครื่องตัวตัวเครื่องเขาอะจับสะดวกมากแล้วก็ น้ำหนักเบานะทุกคน
เป่าแห้งไวมาก
โอ้โห นี่เธอ เออ เธอช่วยรีวิวด้วยหัวออกจากกล้องแล้วใส่เข้ามา ขอลองระดับความร้อนสูงสุดได้ไหม ฮะ
ไม่เอาอ่ะหนูชอบแบบเย็น
ลองดู ร้อนไหม
ร้อนอยู่ร้อนเท่า ร้อนเท่าภูเขาไฟเลยแม่
โอ้ยเวอร์
<laughs>
เอาก้มก้ม อืม พอแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อนะ เราจะใช้หัวนี้เนาะ เพราะว่า เอ๊ะ
ดำบูบูบู
เอ้ย
อ่า
แห้งไวมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือลากผ่านปุ๊บแห้งเลย แม่จะใช้มือเช็ดนะ นี่นะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมือระวังร้อนระวังร้อน อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
แม่หนูไม่ชอบมวน
สวย อ่ะเดี๋ยวขอขออีกช่อหนึ่งขออีกช่อหนึ่ง
ไม่เอาไม่
นิดนึงนิดนึงนิดนึงพอ
หนูไม่ชอบม้วน
เออพี่เองม้วนสวยเลย ต่อนะ ปึ้ง
มันยุ่งอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะโอเคแค่นี้แหละขอบคุณนะคะสำหรับนางแบบ นางแบบบ๊ายบายก่อน ชุดจัดแต่งทรงผมของ Dyson เนี่ยก็สามารถไปส่องได้ใน Shopee เลยนะคะ เพราะว่าเขามีร้าน Official ซึ่งมั่นใจได้ว่าจะได้ของดีมีคุณภาพของแท้แน่นอนจ้า แล้วก็รับประกันด้วย สอง ปีนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์เสริมต่างๆ นั่นก็คือหัวแปรงนะคะ มาให้ถึง หก อันเลยนะทุกคน แล้วก็ตัวของเครื่องเนี่ยก็สามารถปรับความร้อนได้ สาม ระดับนะ จะเป็นสูงต่ำเป่าเย็นค่ะ เป็นระบบไอออนบรรจุลบนะ มันก็จะทำให้เนี่ยลดไฟฟ้าสถิตในเส้นผมได้ด้วยนะ ส่วนพวกหัวต่างๆเนี่ยก็จะมีอ่า เป็นตัวที่เป่าแห้งเตรียมเส้นผมก่อนจัดแต่งนะ แล้วก็มีหวีสองตัว มีแกนนะคะสำหรับทำลอนอยู่สี่ขนาดนะคะ แล้วก็มีตัวเพิ่มวอลลุ่มด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ยโอ้โหบอกเลยว่าดีมากๆ เหมือนราคามันจะสูงแต่ว่าถ้าได้ลองใช้แล้วอ่ะ จะรู้เลยว่ามันแตกต่างจากไดร์เป่าผมธรรมดาทั่วไปนะคะ แล้วก็ใน Shopee เนี่ยเขาก็ยังมีการผ่อนได้ด้วยนะทุกคน นะ สุดยอดเลยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยแม่จะทิ้ง Link ออฟฟิเชียล เอาไว้ให้นะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยแนะนำว่านะ ไปใส่ตะกร้าไว้แล้วก็รอเวลาช่วงโปรนะทุกคน เดี๋ยวแน่นอนเลยว่าเขามีโปรให้ค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้จะกดไลค์กดแชร์ให้ก็จะดีใจมากเลย เดี๋ยวถ้าครั้งหน้าแม่มีอะไรดีๆมา เดี๋ยวจะเอามางีวิวให้ดูกันนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย